สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีเรื่องความดันบ้าง แล้วก็มีเรื่องของความความเครียดแน่นอนนะคะ จริงๆทุกคนที่เข้าไปอยู่ก็ น่าจะมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก็เขาเขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะ ก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขา แล้วก็จริงๆ พวกเราเองเวลาไปที่ไหนตอนนี้ก็มีคนให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็ จริงที่ มันก็ที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีอย่างคุณพ่อคุณแม่ได้เจอกัน เอ่อตอนนั้นไม่เจอกันมาสิบเจ็ดปีค่ะ รอบนี้ก็มาเจอผ่าน กระจกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชีวิตก็ ชีวิตครอบครัวเราก็ เอ่อมีหลายรสชาตินะคะก็ให้กำลังใจกันไปในทุกเรื่องในทุกหัวข้อ นะคะ